อย่างแรกอยากขอโทษพี่ๆเขาที่แล้วนะคะ ที่เฟิร์นแบบว่าอยู่สัมภาษณ์ไม่ได้จริงๆเขาที่แล้วมีงานต่อเลยแบบ รอกันยาวนิดนึงค่ะมาถึงวันนี้
อืมแล้ววันนี้สภาพจิตใจของเฟิร์น
หลายคนเป็นห่วงเราอะไร
สภาพจิตใจก็
อืม
ก็เออคนไม่คิดเหมือนกันค่ะว่ามันจะมีวันนี้อะเนาะก็ยอมรับว่า เสียใจมากค่ะ เสียใจมาก แต่ว่าก็เข้าใจค่ะ พอมาถึงวันนี้เราก็เข้าใจแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันอย่างที่นายเขาได้ตอบไปเนาะที่เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก็ ก็มันเป็นเอ่อเป็นเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้ว
แสดงว่ามันใช้เวลาตั้งแต่กลับจากคุกสวิต อืม
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เราก็คุยคุยกันมาค่ะ
อืม
อะไรที่ทำให้เรารู้ว่าต้อง ตัดสินใจแบบนั้น
มันเออจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอพอถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็คุยกันแล้วก็เข้าใจแล้วก็ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ด้วยกัน
ค่ะ อืมมันยากนะกับการตัดสินใจครั้งนี้ยาก
ยากค่ะ ยากมากแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ เราเห็นตรงกัน
จริงๆเราใช้เวลาปรึกษากันนานไหม
มันเราคุยเรื่องนี้มาสักพักอยู่แล้ว
ใครเป็นคนเริ่มเอ่ยปากก่อน
คือเราคุยกันจริง ๆ ค่ะ เราเราเห็นเรื่องนี้มาด้วยกัน เรา
อ่ะ
เจอทุกอย่างมาด้วยกัน เราเข้าใจ
เปิดมองตรง
ทุกอย่างเราเข้าใจกัน
แต่ที่ผ่านมามันมีผลกระทบยังไงเพราะว่าเรื่องข่าวลือมันมีออกมาหลายทางมาก
อ่า
แบบไปเฟิร์น
ข่าวค่อนข้างเยอะที่ผ่านมา
ยังไงบ้าง
หมายถึงเรื่องข่าวข่าว
ข่าวลือต่าง
ข่าวลือเอาเรื่องข่าวลือคนไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ ไม่ได้เครียดเลยเพราะรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงคนก็จะไม่ไม่ได้ไปกังวลนะคะ
ๆพอมันมีปัญหามันเอานอกจากสองคนแล้วมันเขามีการโยงไปคนอื่นอย่างเงี้ยไปเฟิร์นรู้สึกไงกับข่าว
เออก็เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเนาะคนอยากยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่คนกับนายคุยกันและตัดสินใจจากเราสองคนจริงๆค่ะ
วันนั้นเฟิร์นได้ดูนายแปลกใช่ไหม
เออรู้สึกไงบ้างตอนที่
รู้สึกยังไงหลายคนสงสารจะขอที่เขาร้องไห้
ก็ก็ให้กำลังใจกันแหละค่ะ ก็เข้าใจแล้วเข้าใจว่ามันอาจจะ เออเจ็บปวดเนาะแต่มันเป็นทางที่แบบว่ามันดีที่สุดแล้ว
อืมแสดงว่าการที่นายบอกว่าลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนวันนี้ก็คือเป็นเพื่อน
ยังเป็นเพื่อนยังเป็นเพื่อนที่ดีค่ะ
กันเหมือนเดิม
ก็ยังมีการถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่
แสดงว่าหลังจากวันที่เขาแถลงเราเราได้มีการคุยกับเขา
ยังคุยค่ะ ยังคุยก็ยังถามไถ่อยู่ปกติ
จริงๆเป็นห่วงแป้งว่าเขาเครียดมากวันนั้นวันนั้น
เป็นห่วงค่ะจริงๆเป็นห่วงเขามาตลอดอยู่แล้วในทุกอย่าง
คนไปอย่างหลายคนก็ยังลุ้นโอกาสที่แบบ ไปเป็น เป็นการโซ
เออในอนาคตคนก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเนาะแต่ในวันนี้มันก็เป็นแบบนี้อะ
เออเพราะว่าหลายคนมองว่าวันนี้ใบเฟิร์นก็ดูไม่มีรอยยิ้มเหมือนว่าทวงคืนเรื่อง ทวงคืนรอยยิ้มของใบเฟิร์นกลับมายังไง
<laughs> เฟิร์นก็ยังมีรอยยิ้มเนาะแต่ว่าก็ต้องก็ต้องให้ระยะเวลาเฟิร์นในการแบบดูแลตัวเองเอ่อดูแลหัวใจตัวเองด้วยค่ะ แต่เชื่อว่ามันก็มันก็จะดีขึ้นก็ต้องขอบคุณจริงๆมีกำลังใจหลายอย่างรอบตัวเฟิร์นเยอะมากค่ะ มีครอบครัวมีเพื่อนๆมีผู้จัดการคือ แล้วก็ยังมีแฟนๆที่เฟิร์นเห็นอยู่ตลอดในทุกช่องทาง ก็อยากจะขอบคุณมากๆมันมันมีความหมายกับเฟิร์นมากจริง
อืมกับการเลิกครั้งนี้มันกระทบไปถึงครอบครัวเราที่บ้านเราว่ายังไงบ้าง
แสดงว่านะ
เอ่อหลังจากที่เฟิร์นกับนายได้พูดคุยกัน แล้วก็ตัดสินใจกลับมาเป็นเพื่อนเนาะเฟิร์นก็ได้แจ้งทั้งครอบครัวของนายด้วย แล้วก็ครอบครัวของเฟิร์นด้วยค่ะ ทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจค่ะ
อืม
อย่างครอบครัวเฟิร์นเขาอาจจะมีเครียดบ้างเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เฟิร์นไม่ใช่คนในวงการอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็ยัง support เราเหมือนเดิม
ยืนยันว่าผู้ใหญ่คือเข้าใจเข้าใจดี
ใช่ทั้งสองครอบครัวเข้าใจใช่
ทั้งสองครอบครัว
อย่างเมื่อกี้ก็ถามว่าคนทั้งประเทศเชียร์เราหรือเขาชอบกับเรื่องที่เราเกิดขึ้นแล้วก็มีคอมเมนต์ว่าขอโทษนะเลิกทั้งที่ยังรักเธอรู้สึกยังไง
ดี อ่า
อืมรู้สึกยังไงเฟิร์นว่ามันก็เป็นการได้เห็นความรักของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ เป็นความรักที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหน มันก็ยังรักแล้วก็หวังดีได้เหมือนเดิม
ณวันนี้เรา move on มาได้ไกล
ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะเฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ ที่ดีเนาะแล้วก็วันที่แย่เป็นธรรมดา
อืมเป็นจากการพูดความรู้สึกตัวเองในในช่วงที่ข่าวหลายๆอย่างถาโถมเข้ามาหมด
มันหนักนะสำหรับตัวเราเองมันเยอะไปหมด
ประเด็น เรื่อง อืม
เอ่อเรื่องข่าวอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเฟิร์นเนาะ อาจจะมีเรื่องแบบ อืมสุดท้ายเรากลับมาที่ความเข้าใจกันความรักแล้วก็ความหวังดีแค่นั้นเอง
อืมอย่างคำที่เราโพสต์ว่าแตกสลาย มันสื่อถึงเท่ากับ
เข้ากับตอนนั้นมีเอ่อเฟิร์นเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องทิชาค่ะกับทางช่องวัน ซึ่งอันนั้นก็หนักหน่วงเหมือนกัน อาจจะแบบสถานการณ์เนาะคนเข้าใจจังหวะมัน
แต่แบบคนเป็นห่วงเพราะว่าความรู้เหมือนรู้สึกเหมือนแบบคนแบบอาจจะรู้สึก เจ็บปวดมาก
เอ่อวันนั้นมันก็เป็นในฐานะตัวละครของทิชาเนาะซึ่งจริงๆตัวละครนั้นก็เจ็บปวดเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเอ่อ on air แล้วอาจจะได้ได้ทราบสาเหตุ
แล้วก็มีคนอยากจะฝากบอกถึงที่เขา เชียร์คู่เรา
เขาเชียร์เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับทุกคนบ้าง
เขาก็สลายไปเหมือนเรา
อืมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกเลยกำลังใจของทุกคนมันมีค่ากับเฟิร์นกับเรามากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วย
อืม
มีเลย
ใหญ่บอก
เนี่ยนะ
ใหญ่ ใช่ใช่
ฉันโอเค
อืมอืมแล้ววันนี้โอเคนะโอเคผมดีขึ้นเลย
โอเคขึ้นโอเคขึ้นตามลำดับ
อ่า
อืม
มียังมีอะไรเราได้เราได้อะไรจากความรักครั้งนี้บ้าง
ได้อะไรเหรอคะเฟิร์นว่าอย่างที่เฟิร์นบอกนั่นแหละเป็นความรักในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เฟิร์นรู้สึกว่า มันอยู่ในสถานะไหนเราก็รักระหวังดีต่อกันได้ค่ะ
อืม
ถ้าหลายคนมองว่าเฟิร์นมีความรักที่ใดมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จทั้งที่เรื่องอื่นเฟิร์นก็ดู success ในชีวิต
ประสบความสำเร็จทุกอย่างอืม
เฟิร์นรู้สึกว่าสำหรับเฟิร์น
สั่งยา อะไรเนี่ย
ความรักที่เกิดขึ้นแล้วเฟิร์นก็มีความสุขนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีในชีวิตอะค่ะ
ยังเรียกว่ามีความหวังของความรัก เออ
มี
เออ
มันจริงๆมันมีความสุขนะคะมันไม่มันไม่ใช่ว่ามันแบบเป็นเรื่องที่แย่หรือว่าเลวร้าย
จริงๆมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปด้วยอายุที่มันโตขึ้นกับประสบการณ์ที่มันผ่านมา
มันก็โตตามเราไปเรื่อยๆแหละค่ะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาซึ่งฝนว่าฝนชอบนะมันก็ดีในอีกแบบนึง
อืม ฝากบอกอะไรกับ แบบด้อมแล้วก็ประชาชนทุกคนที่
ที่เขายังจิ้นเราตั้งแต่เป็นเพื่อนกันจนมาถึงเราเป็นแฟนแล้ววันนี้เราผ่านแล้ว
ที่ยัง เออ อืม
ยกมีแต่คำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
โอเคขอบคุณนะคะบอล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ insert ค่ะ
รักเฟิร์นนะ
สู้ๆนะคะ
ดีนะ